ในอีกฟังก์ชันหนึ่งสัตว์เลี้ยงช่วยชีวิตคน เป็นหลักแบบหลายหมื่น จากสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอย่าง เขาจะมีตำนานหนึ่งเขาเรียกว่านกพิราบเขาชื่อว่า CHER AMI CHER AMI ชีวิตเขาเรียกว่าสมบุกสมบันมาก
อ่า
สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเวลาเราจะสื่อสารกันในกลางสมรภูมิโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่เป็นรถถังอะ
ครับ
ขับออกไปพี่รู้ว่าเขาสื่อสารไงเขาส่งนกต้องเอานกพิราบไปด้วย
อืม
ครั้งหนึ่งที่มีกองพันหนึ่งเขาติดอยู่กลางวงล้อมกองพันรถถังแล้วเขาก็ส่ง นกออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือนั่นนี่ ซึ่งณตอนนั้นถ้าหากไม่มีการสื่อสารตรงนี้อาจจะโดนล้อมสังหาร ปรากฏว่าตัว CHER AMI เนี่ย บินออกไป ตัวนกตัวนี้ก็โดนยิง ยิงเสร็จปุ๊บเขาคิดว่ามันคงตายแล้วมันร่วงเสร็จมันไม่ยอมอ่ะ มันบินมันกระเสือกกระสนบินไปอีก บินไปจนถึงที่หมายทำให้ปลายทางได้รับสารนั้นและทำให้เขาได้รับการช่วยเหลือ สุดท้ายนกตัวนี้เป็นสัตว์ปีกชนิดเดียว ที่ได้รับการ ได้มอบเหรียญ กล้าหาญเหรียญกิตติยศเขาไม่รู้หรอกว่าจริง ๆ แล้วมนุษย์เรามันขัดแย้งอะไรกัน เขาก็ใช้ชีวิตเขาทำหน้าที่ของเขา
ใช่ใช่
เราก็เป็นการไปตั้งเหรียญตานี่แต่การกระทำของเขาสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ นี้ มันทำให้มนุษย์หลาย ๆ คนได้กลับไปหาครอบครัว กลับไปหาคนที่เขารักได้
โอ้ฟังดูเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
ฟังก์ชัน ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เออ